สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสาครับ
เนค่ะ
วันนี้มารีวิวรองเท้าใหม่ Nike Pegasus Plus ครับ เย
เย้
้ ก็เป็นการย้อนอดีตนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นการกลับไปที่ตัว Pegasus Turbo หนึ่ง และ สอง เนี่ยรุ่นที่หนึ่งนะ แล้วก็รุ่นที่สองนะครับ การออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆนะครับ รวมไปถึงความสามารถ แล้วก็ความทนทาน แล้วก็สุดท้ายก็คือ Performance หลังจากที่เราไปใช้งานมา ห้าสิบ กิโลเมตรแล้วคุณเนะของคุณเนะก็วิ่งยาวมาเมื่อเช้าห้า
อ่า ห้าสิบเหมือนกัน วิ่งยาวแล้ววิ่งบนพื้นผิวหลากหลายรูปแบบสนุกมากๆเลยค่ะ
อ่า สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้เนี่ยมาลง detail กันไปเรื่อยๆว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ แล้วมันมีสเปคเป็นแบบไหนอะไรยังไง สุดท้ายก็คือว่าราคาเท่าไหร่ และมีกี่สี สีเยอะมากๆเลยนะคุณเนะ
เรื่องสีเนี่ยมีคนถามเนเข้ามาหลายคนเลย
<laughs> เริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนนะครับคุณเนอาหยิบขึ้นมาดูกันก่อนเลยนะสำหรับตัวของ Pegasus Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีการออกแบบ upper ที่เป็นแบบที่ต่างออกไปจากตัวของ Pegasus เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นคล้ายๆพวกผ้าเมดนะ แล้วก็รุ่นหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับพลาสติกนะครับ ตัวนี้นะส่วนตัวนี้มาเขียนบอกว่าเลยว่าเป็น Flyknit
Flyknit
เป็นไง
Flyknit คือ upper ที่เนชอบมากค่ะ เพราะว่ามันระบายอากาศดี
อ่า
มันบาง แล้วมันก็เบา ใส่สบาย ค่อนข้างจะกระชับเท้าเลย
คือตัว Flyknit เนี่ยมันก็จะเป็นชั้นของการทออยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมีรูนะ จะเห็นเป็นรูที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ การทอครั้งนี้
คือ รูเนี่ยส่องเข้าไปเห็นด้านในเลยนะ
อืม แต่ด้านในก็คือจะมีผ้ารองอยู่เป็นผ้าตัวสีดำๆใช่ไหมคุณเนเป็นผ้าที่อยู่ในโครงสร้างอยู่ด้านในของกลางเท้านะครับ
อ่า
แต่ตัวด้านบนกับตัวผ้าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะบางนะ
คือสีดำๆด้านในที่เห็นเนี่ยค่ะมันมันจะช่วยล็อกทรงเท้าแต่ว่ามันจะไม่เหมือนรุ่นก่อนที่มันจะมีผ้าอีกชั้นหนึ่งรองทั้งหมดเลย
อืม อืม ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวของดีไซน์กันก่อนนะ ดีไซน์เนี่ยที่ชัดๆเลยคำว่า อ่า
เทอร์โบ
เทอร์โบ ใช่ไหม
มันทำให้เรารู้สึกแบบย้อนวันวาน
เออ คือไอตัวเส้นตั้งตรงเนี้ยมันก็คือตัวเส้นเทอร์โบนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับแบบนี่ความเห็นส่วนตัวนะ
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยเส้นด้านล่างเขาก็เขียนว่า Pegasus Turbo แล้วก็ต่อขึ้นมาด้านบนที่เป็น Pegasus Turbo แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาพิมพ์มาปริ้นตรงนี้ว่า Pegasus Plus หรือว่าเขาเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อ
<laughs>
<laughs> มันมีอีกตัวหนึ่งที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัว Pegasus Turbo Next Nature ตัวนี้ก็น้ำหนักใกล้เคียงกันนะ ค่อนข้างเบากัน อันเนี้ยเป็น Zoom X แล้วก็ด้านล่างเป็น เอส อาร์ ศูนย์ สอง ประคองไว้นะครับ ส่วนตรงแถบตรงกลางเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแนวตั้งนะครับ
อืมแต่จะไม่โดดเด่นเท่า
แล้วก็ เออจะไม่ไม่ได้เป็นผ้าที่แบบมาเย็บทับตรงนี้ ตัวนี้คือเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งเป็นเส้นมาเย็บทับลงบน Flyknit ใช่ไหมเออแต่ตัวนี้เหมือนเขาทออยู่ในนี้เลยมันจะแตกต่างกันนะครับ
อ่า
ส่วนตัวผ้าเนี่ยผมว่าตัว Next Nature เนี่ยจะแข็งกว่านะแข็งกว่านิดๆ
อืมอืม
ตัว Turbo Plus ตัวใหม่เนี่ยมันนุ่มกว่า เพื่อที่จะให้มันมีความย้อนยุคไปนิดๆนะฮะ
อาจจะไปรำลึกถึงเทอร์โบ
อ่ารำลึกถึงเทอร์โบตัวที่เคยขายดี ตัวที่เคยใส่ได้ดี ตัวที่เคยโด่งดังเมื่อยุคก่อน แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมแล้วก็สเปคของการวิ่งสเปคของรองเท้าที่เราต้องการในปัจจุบันเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อน
ใช่ค่ะ แต่นี้คิดนะคะว่ากลิ่นไอของแฟชั่นในยุคนี้มันจะต้องมีความย้อนยุคนิดนึง
อืม อืม
มันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบคิดถึงเรื่องราวดีๆในอดีต
ครับ เส้นแนวตั้งตรงนี้นะครับมันก็คือเป็นเสน่ห์ของเขานั่นแหละตรง upper ด้านหน้านะส่วนตัวลิ้นนะครับลิ้นเป็นยังไงคุณเอ๊ะบางเฉียบเลยนะเขียนว่าด้านล่างว่าสองพันยี่สิบสี่ สองพันสิบแปดนี่ไงย้อนยุคไหม
ใช่ย้อนยุคจริงๆด้วย สองพันสิบแปดนะคะ
<laughs> หกปีทีเดียว
ลิ้นก็จะค่อนข้างบางเลยค่ะ
อืม
ก็ถือว่ารัดเชือกได้ง่าย
คือ feeling ของลิ้นเนี่ยรุ่นหนึ่งมันจะลิ้นหนานะรุ่นสองเนี่ยลิ้นบางเนี่ยขายกันเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยรุ่นสองนะครับจะเป็นลิ้นแบบรุ่นสองเลย
อืม
feeling ก็คงจะใส่แล้วก็จะเน้นสบายๆหน้าเท้าแต่ส่วนตัวนะผมอะเป็นคนที่ชอบลิ้นหนาคือส่วนตัวอยากอยากจะได้ให้มันแบบเหมือนกับกดลงไปด้านบนนิดนึงเพื่อให้กระชับนะครับตรงนี้ก็เลยที่ผมใส่มันก็เลยจะมีลักษณะที่มันแบบเออขยับได้นิดหน่อยนะฮะเป็นการออกแบบที่แตกต่างกันอ่า
อืม ค่ะ ลิ้นเนี่ยบางก็จริงแต่ว่าขอบตรง heel cup เนี่ย
อืม
หนานุ่มกำลังดีแต่คือไม่ได้ถึงขั้นหนามากนะคะ
อืม
อ่าถ้าเป็นรุ่นนี้นี่คือจะบางเฉียบเลย
รุ่นสองบางเลยมันจะคล้ายๆรุ่นหนึ่งเอ่อตรงส้นเนี่ย
อ่ามันจะคล้ายๆรุ่นแล้วก็มีเชิดหน่อยนึง
ตรง อ่าเนี่ยเห็นไหม Pegasus สามสิบห้าเทอร์โบใช่ไหมบางคนก็จะเรียกว่า Pegasus Turbo หนึ่งนะครับของเราจะเรียกเทอร์โบหนึ่งแล้วกันตรงส้นเนี่ยเหมือนกันเลยหมายถึงตรงส้นด้านบนนะตรง upper ก่อนนะครับความแข็งแรงของส้นก็ถือว่าโอเคเนาะเออแข็งๆนะฮะแล้วก็โครงสร้างผ้าอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแต่ก่อนมันจะเหมือนแยกชิ้นนะมันจะเป็นผ้าแบบหลายๆชิ้นมาต่อๆกันแต่ทุกวันนี้คือเป็นไง
มันเป็นเทคโนโลยี Flyknit ค่ะ เขาทอเต็มผืน
เออ ทอรวมมาเลยนะครับเนี่ยทอรวมมาเลยสวยงามมากๆเลยนะครับใน
ค่ะ
detail ของผ้าเนี่ยลองมองลงไปถึง จุดที่มันเป็นอ่าเล็กๆจุดการทอนะตรงไหนที่เขาแบบว่าอยากจะให้ระบายอากาศได้ดีเนี่ยเขาก็จะเป็นรูใหญ่หน่อยนะ
แต่สิ่งที่กระแทกใจเนที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าแถบด้านหน้าเนี่ยค่ะ
เออ แถบแถบนี้โดนมาก
คือมัน มันจึ้งอ่ะ
เออ
มันทะลุมันเด่นออกมาเลย
แล้วสมูทอ่ะ
ใหญ่สะใจ แต่ detail เล็กๆด้านหลังก็มีนะคะ ตรงส้นตรงนี้จะมีเหมือนแบบเป็นรูปปีกเล็ก
เออ ตัวนี้เป็นโลโก้ใหม่ของทางเปกัสซัสนะครับเป็นโลโก้ปีกเปกัสซัสเล็กๆอันใหม่นะครับ
ๆอืม ค่ะ
สำหรับตัว upper ก็น่าจะประมาณนี้นะ เป็น Flyknit นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีการทอที่ดีขึ้นนะอ่ะต่อมาโฟม Zoom X นะครับ ที่แบบ ออกแบบเส้นมาใหม่ นี่ไม่เคยมีนะ ไม่เคยมีมาก่อนนะก็คือเป็นการออกแบบใหม่ของ Pegasus Plus ในครั้งนี้ครับ
อย่างเช่นนะคะ ตรงโฟมที่ส้นเท้าอ่ะ เขาก็จะไม่เคยทำเป็นติ่งแบบนี้มาก่อนเลย
อืมอืมอืม
อ่า แล้วก็ลายคลื่นตรงเนี้ยที่มันเป็นเหมือนแบบ ออร่าลงมาตรงเนี้ยก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน
อืมก็ถือว่าเป็น Design ใหม่เนาะแล้วก็มีเขียนว่า Nike Zoom X เอาไว้นะครับ ก็เป็นโฟม Zoom X ทั้งก้อน แต่สเปคที่เลือกมาใช้เนี่ย feeling ที่ผมสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะนุ่มไปทางนุ่มเนาะตัวของสเปคของ Stack High เนี่ยก็คือด้านหน้าจะ ยี่สิบห้า มิล ส่วนด้านหลังก็คือตรงส้นเท้าเนี่ยหนาหน่อย สามสิบห้า มิล drop สิบ มิลนะครับ ในน้ำหนักสองร้อยสี่สิบห้า ไม่ใช่ สามร้อย สองร้อยสี่สิบห้า กรัม ไซส์ผู้ชายนะ ไซส์ผมนะ สิบ ยู เอส นะครับ ส่วนคุณเนะยิ่งเบาลงไปอีก
เบาหวิวเลย
เบาหวิวเลยของผู้หญิงนี่แบบเบามากๆเลยนะครับ
พริ้วมาก คือมันทำให้รู้สึกคล่องแคล่วมากเลยค่ะ
อืม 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 คือตัวการออกแบบมาครั้งนี้เนี่ย ตัวโฟมที่เลือกมาใช้ก็ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะ แต่น้ำหนักภาพรวมเบา ถือว่าเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงเรื่องน้ำหนักมากยิ่งขึ้นกว่าหลายๆรุ่นที่ผ่านมา
พูดถึงเรื่อง Design ความสวยเนี่ยมันก็แล้วแต่บุคคลจะชอบนะแต่สำหรับเนะเนี่ยมันสวยมันปังไอ้ตรงแถบเนี้ยแหละ
เออใช่ เออ ยังยังกลับไปที่แถบอยู่
คือ ใส่ไปวิ่งยังวกวนเรื่องแถบค่ะ ใส่ไปถ่ายรูปใส่ไปอะไรเนี่ยมันแบบมันเด่นจริงๆเลยอะชอบ
อืม อ่ะ ตรงพื้นนะครับ การออกแบบพื้นเนี่ย มันก็จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการยึดเกาะนั่นแหละนะ ส่วนการ Design เนี่ย เราดูตรงที่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือแถบ แถบตัวสีสีชมพูตัวเนี้ยนะครับที่ลงมาจากด้านบน
นี่
ต่อจากด้านบนนะ ต่อจากด้านบน
ฟรืดยาวมาถึงส้นด้านหลัง
แล้วก็ยาวลงมาด้านล่าง การออกแบบตรงนี้เนี่ยมีผลต่อการวิ่งนะ คือเวลาเรามองที่เท้า เวลาที่เราวิ่งเหลือบไปมองที่เท้า เราจะรู้สึกว่ามัน นำพาเราพุ่งไปข้างหน้า
ใช่
<laughs> รู้สึกไหมคุณเนยรู้สึกไหม
คือเขามีงานวิจัยว่าพวกสีเด่นๆพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็มันจะทำให้เหมือนเสริมกำลังใจให้นักกีฬาค่ะ แล้วก็ตัวแถบตัวเนี้ยมันทำให้เราวางเท้าได้ดีขึ้น
อ่า อืม
เวลาวิ่งไปเนะชอบฝึกใช่ไหมคะ เนะก็จะวางเท้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
อ่าครับ
มันจะช่วยลดแรงกระแทกที่ข้อเท้ากับหัวเข่า
อืม
ถ้าเทียบกับเราวางเท้าแบบเนี้ย อ่ามันอาจจะมีแรงกระแทกที่ข้อเท้ากับหัวเข่ามากกว่า มันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสนุกสนุกที่การ
อ่า
Design ของเขาเนี่ยตอบโจทย์การฝึกการวิ่งที่ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ
อ่า อืม จริง อย่างน้อยก็คือนำพาเราให้วางเท้าให้ตรงเนาะ
อืม ใช
เออ เพราะว่ามันมีเส้นตั้ง
่
พื้นด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นยางที่เป็นลักษณะคล้ายๆ Thin Web Rubber ของ Nike หลังๆมา อย่างเช่นตัว อ่า Alphafly ใช่ไหม Alphafly Vaporfly อะไรพวกนี้จะเป็นยางแบบนี้แหละ แล้วก็จะมีรูรูเสร็จแล้วเป็นยางแบบบางๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทนนะครับ เป็นยางรีไซเคิลนะ สังเกตยางรีไซเคิลก็คือเวลาที่มันเริ่มสึกเนี่ย มันจะเห็นเป็นจุดๆขาวๆเล็กๆ
อืม
อ่า เห็นเป็นจุดเล็กๆเออใช่ว่าเราใช้มา
เนี่ยของของเนทเริ่มเห็นเป็นจุดๆเล็กๆละ
ห้าสิบ โลแล้วไง ส่วนตรงจุดตรงกลางก็คือไม่มียางนะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ไม่มียางเลยนะครับ ก็
เพื่อลดน้ำหนัก
เพื่อลดน้ำหนักแต่ก็เรื่องความทนทานก็จะต้องไป mention กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงส้นก็จะเป็นแบบเดียวกัน ยางแบบเดียวกัน มีเส้นต่อมาแบบเดียวกันนะครับ ความทนทานตรงส้นก็ค่อนข้างที่จะ เท่าๆกันกับหน้าเท้าแหละ ความสูงของตัวดอกมันเท่าๆกัน ทั้งทนทานด้วยแล้วก็สวยด้วยในเวลาเดียวกัน ประมาณนี้สำหรับการออกแบบภาพรวมถือว่า ลงตัว โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของ ability นะครับ หรือว่าความสามารถของรองเท้านั่นเองนะครับ ความสามารถอย่างแรกเลยก็คือความสามารถของ upper นะครับ เหมือนอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้การออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยเขาทอมาค่อนข้างที่จะ ห่างๆนิดนึงนะครับ ตรงรูๆพวกนี้เนี่ยส่องไปเนี่ยแทบจะเห็นเป็นแสงทะลุเข้าไปเลยนะเออด้านด้านในถ้าเราส่องด้านในจะเห็นแสงทะลุเลย การระบายอากาศระบายน้ำอะไรต่างๆเนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าตัวผ้ามันเป็นผ้าไง มันเป็นผ้าที่มันแบบเหมือนกับซับเหงื่อของเราได้ด้วยในเวลาเดียวกันเท้าเราก็จะไม่เปียกนะ แต่ว่ามันจะอุ้มน้ำนิดๆนะสำหรับสำหรับความคิดเห็นของของผมนะ แต่ถามว่าคนที่เท้าเปียกๆใส่แล้วเนี่ย เวลามันวิ่งไปนานๆเท้าน้ำมันจะขังในเท้าใช่ไหมอันนี้จะไม่เป็นตัวเนี้ยอ่าคุณเนว่าไงตัวนี้
อ่า อย่างเมื่อเช้านี้ไปทดลองวิ่งในที่ที่มีความชื้นสูงมากคือหลังฝนตกอ่ะ
อ่า ครับ
ก็รู้สึกว่าเท้าข้างในแบบมันไม่ร้อนอืมปกติเวลาเราวิ่งในที่ที่ชื้นมากอะค่ะมันจะมีแนวโน้มว่าจะเกิดการเสียดสีด้านในแล้วก็อาจจะเป็นตุ่มน้ำที่ใต้เท้าได้
อืม อ่าใช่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 
ถ้ามันชื้นนะนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงการตากฝนเลยนะแต่ว่าคู่นี้ไม่เป็น
อืม อื
นะคะแต่เจ้าตัว
ม
upper เหมือนที่คุณสาบอกอะถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งตากฝนหรืออะไรอะอันเนี้ยน่าจะอุ้มน้ำแน่นอนด้วยความที่เขาเป็นนิดเป็นการทอของผ้าค่ะ
อืม อืม ครับ ตัวของความสามารถตัวการล็อกดาวน์ก็คือการล็อกกระชับเนี่ย ผมอะส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณสาเป็นคนที่มีรูปเท้าแบนนะส่วนเนะเนี่ยตรงข้ามกันเลยคือเป็นคนเท้าโก่ง
ใช่ แบนแบนไม่โก่งใช่ไหมพอลิ้นบางของผมเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยกระชับส่วนของคุณเนี่ย
อืม อ่า ส่วนของเนะเนี่ยเป็นคนเท้าโก่งเนะก็เลยชอบเพราะว่าชอบลิ้นตรงเนี้ยที่มันบางแล้วก็ชอบ
เออ
heel cup ที่มันพอดีค่ะ
เออ เมื่อเช้าผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการใส่ถุงเท้าหนานะก็ถือว่าโอเค
อ่า
เออก็กระชับขึ้นมาได้นะครับปกติเป็นคนชอบใส่ถุงเท้าบางเพราะว่า
ค่ะ
มันร้อนเนาะบ้านเรามันมันเมืองร้อนนะครับ แต่ว่าพอแก้ปัญหาโดยการใส่ถุงเท้าหนาก็กระชับกลับขึ้นมาปกติเลยนะฮะก็ธรรมดาเรารองเท้ามันมีหลายสเปคนะครับ แล้วมันก็เหมาะสำหรับเท้าที่มันแตกต่างกันสำหรับแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่ะแต่เมื่อคุณสาพูดเรื่องถุงเท้าเนก็มีทิปส์นิดนึงค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าที่ลิ้นบางอย่างเจ้า
อ่า
Pegasus Plus เนี่ยนะ จะแนะนำให้ใส่ถุงเท้าที่มันเกินข้ออ่ะ
อืม อ๋อ
คือให้มันหุ้มขึ้นมานิดนึง ไม่งั้นเจ้าตัวนี้มันจะไปเสียดสีที่เท้าเราได้ง่ายโดยเฉพาะคนที่ข้อเท้าโก่ง
เออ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 จริง คือ no show ไม่ไม่ work
ไม่ work ไม่ work ต้องเป็นสูงขึ้นมานิดนึงเป็น angle หรือสูงไปเลยอันนี้ก็แล้วแต่ชอบ
เออต้องต้องเป็น angle อ่า angle หรือว่าแบบ สูงสูงไปเลยได้นะครับ
ใช่ค่ะใช่แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับเป็นเจ้า
อืม
Pegasus สี่สิบเอ็ด แบบนั้นอ่ะใส่ถุงเท้าสั้นได้สบายมันนุ่ม
เออ เออ ด้วยความที่ส้นมันหนา พอล็อกเข้าไปแน่นหน่อยเนี่ยมันก็กระชับเลยทันที เพราะว่าส้นเนี่ยไม่หลุดเออในในความรู้สึกก็คือไอ้
อืม ไม่หลุดเลย
นุ่มๆเนี่ยมันดันเข้ามาตรงส้นเท้าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มันจะมีจะงอยตัวของเปกาซัสเนี่ยขึ้นมาด้านบนทิ่มแหลมขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยประคองตัวเอ็นร้อยหวายนิดหน่อยเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เรารู้สึกว่ามาค่อนข้างที่จะมั่นคง
อืม
ความรู้สึกมั่นคงของรองเท้าเนี่ยเกิดจากด้านบนก่อนนะพอกระชับนะ พอกระชับ แต่ถ้าไม่กระชับใส่หลวมๆเนี่ยมันก็จะโคลงเคลงได้นิดนึงหน้าเท้ากว้างใส่ได้ไหมคิดว่าได้นะ การกว้างหรือว่าแคบอะไรต่างๆเนี่ยเราเดี๋ยวเราไปลองดีกว่าเอออยากจะให้ไปลองกันดีกว่านะครับ Zoom X ให้มาเต็มก้อนแบบนี้ ความสามารถของโฟม Zoom X ก็คือ
Energy Return
อืม Energy Return สูง แล้วก็นุ่มแล้วก็เบานะครับ ออกไปทางนุ่มนะ ความรู้สึกผม responsive ไหม ก็นิดหน่อย แต่ว่าทางออกไปทางนุ่มแล้วก็ยวบนิดๆ โดยที่มันไม่มีแอร์ด้านในนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเปกาซัสธรรมดาเนี่ยมันจะมีแอร์ใช่ไหมเออแต่ตัวเนี้ย
ค่ะ
feeling มันก็เลยออกไปทาง Vomero ใน feel ความคิดของผมนะครับ แต่พอตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ มันจะไปเหมือน Vaporfly สาม หรือเปล่า ก็มาลองเทียบกันใส่วิ่งเทียบกันดู
อืม
ไม่เหมือน <laughs> ก็แตกต่างกันไปอีกนะครับ แล้วมันเหมือนรุ่นหนึ่งหรือเปล่า รุ่นหนึ่งเนี่ยยิ่งไม่เหมือนเลยเพราะว่า
ไม่เหมือนเลยเพราะมันเป็น React แล้วก็เป็น
เออ
Zoom X แล้วก็มี Air
ใช่ แล้วก็เขาก็ดีในยุคของเขาแต่เขาเนี่ย
ค่ะ
stack height อ่ายี่สิบสองด้านหน้า สิบสอง
อ่า
อันนี้ สามสิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ต่างกันเยอะมากนะ คือเทียบกันไม่ได้เลยนะตัวตัวพื้นชั้นกลางระหว่าง
อืม
สอง รุ่น รุ่นแรกกับรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของโฟมเนี่ยมันต่างยุคต่างสมัย ในสมัยนี้เทรนด์ทุกคนก็คือต้องการหนานุ่ม แล้วก็ใส่สบาย นุ่มๆ สบาย
ความสามารถของเจ้าตัวนี้นะคะเนคิดว่าโฟมเนี่ยมีความนุ่มก็จริงแต่ว่าปราดเปรียว
ๆอืม
มีความคล่องตัวในการวางเท้าและในการก้าวเท้าค่ะ
เออ อืม
ถ้าเราบางคนเวลาคิดถึงคำว่ารองเท้าที่นุ่มอ่ะมันก็จะคือจะนุ่มเหมือนแบบเอาหมอนมาห่ออะไรทั้งนุ่มทั้งเท้า
เออเออใช่ใช่
แต่ตัวเนี้ยด้วยความเป็น Flyknit เนี่ยเขาก็จะบางเบา มันทำให้พอมาลงตัวรวมกันแล้วคล่องแคล่วค่ะ
อืม อืม
เนชอบมากเลยวิ่งซิกแซกหลบกระโดดข้ามบ่อน้ำอะไรแบบสนุกมาก
สมัยก่อนนะ ถ้าเกิดว่าโฟม stack height สามสิบห้า ยี่สิบห้า แบบนี้เนี่ย แล้วก็ drop สิบแบบนี้เนี่ย อาจจะคิดว่าหนานะ
อื
ปัจจุบันเนี่ย ถือว่าบาง หลายๆค่ายหลายๆแบรนด์แล้วก็หลายๆคู่ของ Nike เนี่ยทุกคนก็จะถูก spoil ด้วย สี่สิบ สามสิบ นึกออกไหมเออคือแบบ
อืม
สี่สิบ สามสิบสอง บ้าง สี่สิบสามสิบ
ค่ะ
บ้าง คือด้านหลังเนี่ยจัดมาเต็มเลย แต่ตัวนี้มันก็จะ ลดลงมาหน่อยนึงเพื่อให้น้ำหนักมันได้แล้วก็ความปราดเปรียวได้เหมือนอย่างที่คุณเนบอกก็คือ เน้นความปราดเปรียวความคล่องแคล่วนะครับให้กับตัวของรองเท้าเพราะฉะนั้นตัวการออกแบบก็จึงออกไปในทิศทางที่ดึงความสามารถของตัวโฟมออกมาให้มากที่สุดในขณะที่รูปทรงอะไรต่างๆก็ จัดได้ว่าตรงตามแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ดี เอ็น เอ ของทางเปกาซัสเขาครับ
สำหรับเนทเนี่ยเนคิดว่าความที่เป็นโฟม Zoom X มาแบบเดี่ยวๆเต็มๆแผ่นเลยมันเหมาะสำหรับวันฝึกซ้อมวิ่งมากๆเลยค่ะเพราะว่าบางครั้งอะเราก็อยากจะซ้อมแบบเพียวๆโดยที่ไม่ต้องมีแอร์มาช่วยโดยที่ไม่ต้องมีคาร์บอนมาช่วยเราอยากจะได้
อืม อืม อ่า เออ
feel ที่แบบสัมผัสพื้น feel ของขาเราจริงๆก็คือมากับตัวนี้เลย
กลายเป็นเดี๋ยวนี้กลายเป็นรองเท้าแบบนี้เป็น feel ดิบนะ
เออ feel ดิบเหมือน
<laughs> feel ดิบเพราะมันไม่มีคาร์บอนเออ
คือไม่อยากจะใช้คำว่ามินิมอลเพราะมันไม่ได้มินิมอลแต่มันกลายเป็นมินิมอลไปแล้วอะ
มันไม่มินิมอล เออมันไปเป็นมินิมอลไปแล้ว
เพราะว่าเขาแบบเป็นโฟมเรียบๆแล้วก็
จริง เออ
มัน
เออ
ได้ได้อีกอารมณ์หนึ่งในการฝึกวิ่งเหมือนกัน
ได้อีกอารมณ์หนึ่ง มันไม่มีคาร์บอนนั่นแหละเออมันก็เลยจะแบบ
อืม
หน่วงหน่วงไหมไม่พุ่งก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอซ้อมวิ่งเร็วเดี๋ยวเราไปพูดตรง performance มันก็จะมี feel หนึ่งเหมือนกัน
อ่าอ่า
นะครับอ่ะความสามารถสุดท้ายของพื้นก็คือเรื่องของ
การยึดเกาะพื้น
การยึดเกาะแน่นอนนะครับผมให้ให้ระดับสูงสุดเลยผมรู้สึกว่ายึดเกาะดีมาก
ช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆนะคะแล้วเราก็จะต้องเผชิญกับพื้นที่ค่อนข้างลื่นหรือว่าความชื้นสูงตัวนี้เอาอยู่นะ
เออ เออ อืม ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปแบบเร็วๆสำหรับเรื่องของความทนทานนะเพราะว่าเราเพิ่งใช้กันมาได้ห้าสิบโลทั้งคู่นะครับแต่ว่าก็เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นถึงจุดที่มันแบบว่าจะทนไหมหรือไม่ทนนะครับอย่างแรกเลยนะครับ upper เนี่ยผมรู้สึกว่าให้เลยทนมาก
ทนจริง
คือ ทนจริงเพราะว่าตัวของผ้า Flyknit เนี่ยมันมันมันมีมรดกตกทอดของการทอแล้วก็ตัวเส้นใยที่เขาพัฒนามานานมากๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือวันนี้ที่ใส่มาช่วงนี้ก็คือลุยฝนนะซักออกง่าย
มันไม่เยินไม่เยิน
เออมันไม่เยินมันมันไม่เน่าอ่ะมันไม่เน่านะครับตัวโฟมก็คือมันก็ตามสภาพของ
ค่ะ
Zoom X นะเพราะว่าตัว Zoom X เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมันไม่ค่อยทนอยู่แล้วอืม
เวลาแบบเราวิ่งบางทีนะเราก็เผลอไปขูดอะไรด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าเจ้ายางด้านล่างอย่างที่บอกค่ะเขาพยายามจะลดน้ำหนักของรองเท้าก็เลยให้ไอ้ยางสีดำมาเนี่ยไม่เยอะ
อืม อ่าคือตัวยางเนี่ยมันค่อนข้างบาง
อ่ะ มัน พอยางมันบางแล้วความทนทานมันก็อาจจะลดลงแลกมากับการที่มันเบานะคะแล้วก็ความสวยงามของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะอืมบาง ใช่ใช่ใช่ อืมจริง เนี่ยเริ่มมีรอยแบบมีสึกบ้างละ
ของเนะเนื่องจากเป็นคนเดินแล้วก็วิ่งลากส้นเนี่ยส้น
เออ
ส้นตรงยางสีดำของส้นเท้านี่มีบางๆลงแล้ว
สุดท้ายนะครับการออกแบบของรองเท้า Daily Trainer เนี่ยมันก็คือจะต้องให้มันทนทานในระดับหนึ่งนั่นแหละนะไม่ได้แบบว่าจะแบบเหมือน Racing Shoe ที่แบบโอ้โหต้องลดทอนทุกอย่างจนไม่ทนใช่ไหมเออแต่เขาก็ยังให้ความทนนะอย่างที่ผมชอบก็คือตัวเส้นสีชมพูนี่แหละที่มันมันเป็นการออกแบบของตัวยางด้านล่างนี่แหละแต่ว่าอย่างน้อยก็คือมันก็ขึ้นมาหุ้มด้านหน้านะครับ
อืม ใช่โอ้ยตรงนี้ดีมากเลย
ซึ่ง ซึ่งตัวนี้ดีมากๆเลยหลายๆรุ่นเนี่ยไม่มีนะโดนตัดทิ้งอย่างเช่น Vomero อ่ะโดนตัดทิ้งนะตรงเนี้ยเออตรงเนี้ยมีผมชอบมากเวลาเราวิ่งไปแล้วบางทีเราไปเตะอะไร
ใช
เออเราเราแบบหลอนเหมือนกันแบบว่าเออมันไม่มีอะไรป้องกันด้านหน้าครับตัวนี้มีนะครับสำหรับตรงจมูกด้านหน้าของเท้านะครับเออ
่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความทนทานของโฟมตรงส้นรองเท้าเนี่ย
อ่าอ่า
ดีขึ้นเพราะว่าปกติเพกาซัสรุ่นเก่าๆอะค่ะพอมันเป็นแหลมอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วบางทีเราเผลอไปขูดอะไรอะตรงเนี้ยมันจะแบบเหมือนเหมือนหักลงได้ง่ายเออเพื่อนเหยียบเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้น อ๋อเออ เออ เพื่อนเหยียบ เพื่อนเหยียบ เพื่อนเหยียบแต่ก่อนเพื่อนเหยียบทีเดียว
อย่างคู่นี้ของเนไปจริงๆเนี่ยคู่นี้ของเนไปนะอืมนะ
หักเลยนะฮะเออตัวนี้ก็จะออกแบบได้ดีขึ้น
อันนี้เขาออกแบบมาได้ดีขึ้นแล้วก็มียางหุ้มมาถึงด้านหลังด้วยก็เลยทนขึ้นค่ะ
อืม เออใช่ใช่ใช่แล้วก็ตรงส้นเท้าตรงด้านหลังเนี่ยคือแข็งเลยเนี่ยแข็งเลยนะครับ
อืม ฮิลคัพคือกระชับแข็ง
ความทนทานถือว่าจัดว่าดีสุดท้ายท้ายที่สุดก็คือเรื่องสำคัญเรื่อง Performance ครับทุกคนผมกับครูเน่เนี่ยเอาไปวิ่งมาห้าสิบกิโลเมตรนะครับก็วิ่งทั้งในลู่ไฟฟ้านะของผมนะลู่สนามส้มนะครับ ถนนในพื้นเนี่ยเก็บหมดเลยนะ <laughs> เออแล้วก็วิ่งความทำความเร็วแบบ speed เราก็วิ่งใช่ไหมวันนั้นนะวิ่ง speed สามสิบเมตรนะครับหลายรอบเลยยี่สิบรอบนะครับแล้วก็มีลงคอร์ดด้วยนะครับแบบทดลอง ได้สิบโล มากับรองเท้า Pegasus Plus ครับ กับคุณเนด้วยนะแต่คุณเนวิ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับไปไหนแล้วไม่รู้ ของผมใกล้จะจบแล้ว ตัวของรองเท้าคู่นี้เนี่ยถามว่าวิ่งแบบนั้นน่ะมันได้ไหมมันได้แน่นอนอยู่แล้วเออในมุมมองของผมนะ การวิ่งสบายๆเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับคือมันใส่แล้วมันเหมือนกับมันทำให้เราวิ่งไปได้โดยด้วยความมั่นใจที่มันจะไม่บาดเจ็บเท้าหรือว่าไม่ได้แบบขัดสีไม่ได้อะไรเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะนะครับวิ่งเร็วเนี่ยซ้อมวิ่งเร็วก็คือวิ่งสั้นๆนะครับมันก็มี ความไม่ช่วยของมันมันไม่มีคาร์บอนแต่มันเบามันก็อาจจะเหนื่อยเหนื่อยกว่ารองเท้าแข่งรองเท้าที่มีคาร์บอนนะครับแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมในการซ้อมเร็วแบบ speed สูงสุดผมว่าได้เพราะว่าตัวโฟมเนี่ยมันค่อนข้างหนานะครับตรงส้นอะไรต่างๆจังหวะที่เราวิ่งเร็วๆเนี่ยบางทีเราไม่ได้ control เท้าใช่ไหมเราวิ่งไปเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยแม่นอ่ะเออถ้าเกิดรองเท้าที่แบบเป็นรองเท้าแข่งบางรุ่นเนี่ย อย่าง Vaporfly สามอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันเล็กแล้วก็มันเน้นเบาวางเท้าแม่นได้ยากนะแต่ตัวเนี้ยมันจะแม่นง่ายเพราะว่ามันจะมั่นคงเราก็จะใช้ในแบบนั้นด้วยก็ได้นะครับในแบบของการซ้อมเร็วแบบสั้นๆ
อย่างเมื่อเช้านะคะเนก็พาเจ้าน้อง Pegasus Plus ไปวิ่ง long run สิบห้า กิโลใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งที่ pace หกมาค่ะ
สิบห้าเหรอ
ใช่ค่ะ
มื้อเช้า
ประเด็นคือเนชอบ feeling ของการใส่รองเท้าคู่นี้เหมือนที่คุณสาบอกอย่างหนึ่งก็คือการวางเท้ามันทำได้ง่าย
อ่า อ่า
มันมันรู้สึกเหมือนกับเวลาวางเท้ามันปึ๊บมันแม่นน่ะ
เออ
เออแล้วข้างหน้ามันแบบ
วางง่ายจริงตัวเนี้ย
เออแบนปะจัดเท้าด้วยไอตัวเส้นนี้ด้วยมันก็จะทำให้เราช่วยจัดวางเท้าในการซ้อมได้ดี
เออ อืม วิ่งง่ายอ่ะตัวเนี้ยวิ่งง่ายนะฮะดูจากภาพจะรู้เลยว่าแบบเวลาเราวางเท้านี่แบบไปตรงวิ่งง่ายดีมากๆนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ตัวช่วยอย่างแผ่นคาร์บอนหรือว่า Zoom Air มา
อืมอืม
แต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยได้ feeling ของการยกขาการฝึกซ้อมการก้าวเท้าได้จืริงๆค่ะ
อ ม อืมอืม
และด้วยความที่เขาเบาด้วยอ่ะยิ่งใครที่ชอบวิ่งแล้วเน้นรอบขาแบบเนะเนี่ยนะ
จริงจริง เออ
ก็คือ
เออ
ถูกใจเลย
คือผมเนี่ยมีงงเหมือนกันนะเนื่องจากว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีการดิดเด้งอ่ะช่วยในในแบบของคาร์บอนอ่ะช่วงแรกที่วิ่งเนี่ยรอบขาตกไปเยอะเลยนะตัวเนี้ยเออยังยังจับจังหวะไม่ได้นะครับยังจับจังหวะไม่ได้แต่พอวิ่งวิ่งพอดีวิ่งกับครูเนะเขารอบขาเร็วก็คือร้อยแปดสิบเลย
อืม อืม ใช่ เน็ตร้อยแปดสิบกว่าตลอด
ก็พยายามแบบเออผมพยายามแบบวิ่งตามให้ให้ได้รอบขาใกล้เคียงกัน เออก็รู้สึกสบายเบาขึ้นสบายแล้วควงขวาควงขาได้ดีขึ้นสบายขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้
อ่า คือบางทีอ่ะเวลาที่เราวิ่ง long run ถ้าอย่าง Vaporfly สามอ่ะมันมีตัวช่วยเป็นคาร์บอน
อืม
มันทำให้เร็วแล้วก็ประหยัดแรงก็จริงนะ แต่บางทีมันมีความสะเทือนหน้าแข้ง
อืม
มันมีความแข็งอะไรบางอย่าง
อืมอืม อืม
ตัวนี้มันจะไม่มีความรู้สึกนั้นค่ะ มันจะ friendly กว่า
อืมแล้ว performance ของรองเท้าคู่นี้ตอนที่คุณเนวิ่งไอ้นี่ล่ะไอ้วิ่งยาวเมื่อเช้าที่ปูนอ่ะ พื้นปูนอ่ะเป็นไงความรู้สึกเป็นไง
เวลาวิ่งที่พื้นปูนน่ะมันก็จะแข็ง
<laughs> มันแข็งจริงนะ
แล้วก็สถานนะแต่เนี้ยรู้สึกเฉยๆนะคะ
เออ
เวลาวิ่งบนพื้นปูนเมื่อเช้าอ่ะ
เอาเหรอ
มันไม่ได้รู้สึกสถานขนาดนั้นน่ะ
หรือชินแล้ววะหรือพวกเราชินแล้ววะ
เออ หรือเราชินแล้วก็ไม่รู้นะ
<laughs> ขานี่แบบตอนนี้คือขานี่แบบชินกับปูนไปแล้วว่าวิ่งปูนบ่อยมากนะครับวิ่งปูนกันบ่อยมากเลย
เอออาจอาจจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ แต่ว่าเนจะรู้สึกตอนที่เอาคู่นี้ไป recovery
อ่า
คือเนไม่ชอบเอาคู่นี้ไปวิ่ง recovery แบบเพจเจ็ดครึ่งเลยอ่ะ มัน
อ่า
มันยังไงก็ไม่รู้ว่าคุณสะ
ทำไมอ่ะเป็นไง
รู้สึกว่าเวลาวิ่งกับคู่นี้แล้วเร่งนิดนึงมันจะสนุก
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปวิ่งแบบ recovery มันไม่ค่อยหนุกอ่ะ
อืม
เออ
เปรียบเทียบเลยนะผมผมผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับตัว Pegasus Plus นะครับสุดท้ายแล้วเนาะเรื่องของ performance นะตั้งแต่ผมเคยใช้มานะครับรุ่นหนึ่งรุ่นสองผมก็เคยใช้นะ รุ่นเนี้ยผมก็มี Next Nature ก็มีรุ่นเนี้ยดีสุดแล้ว ตั้งแต่เคยเป็น Pegasus มา
เอ อันนี้เห็นด้วย
อันนี้คือ Pegasus หมายถึงว่าเป็น Pegasus Plus ที่เป็นเรียกว่าเทอร์โบอ่ะในตระกูลของเทอร์โบอ่ะมาเนี่ยอันเนี้ยเป็นเทอร์โบที่ดีที่สุด
ในตระกูลของเทอร์โบ ใช่ อันนี้เราไม่รวมกับเพกาซัสธรรมดานะ
เออแล้วก็ไม่รวมกับ
เนว่าอันนั้นเขามีสไตล์เป็นของตัวเองอะ
ไม่รวมกับไม่รวมกับ Zoom Fly ไม่รวมกับอะไรเลยนะเฉพาะตัวเทอร์โบของเขาเนี่ยเออ
มันไม่เหมือนใครอะเออเขาคือเขาเขาคือเพกาซัสเทอร์โบ
เออที่ต้องถูกเรียกว่า
ที่ดีที่สุดในตระกูลของเขาเอง
ที่ต้องถูกเรียกว่า Pegasus Plus ด้วย
เออ
ทั้งทั้งที่มันเป็น Pegasus Turbo โอเคนะครับเรื่องชื่อเราจะไม่เถียงกับใครแล้วนะครับเรื่องชื่อเราจะไม่เถียงกันแล้วนะเออเราจะเรียกว่า Pegasus Plus นะแต่เราก็หลุดเรียกว่าเทอร์โบตลอด
เทอร์โบตลอด คือว่าเนเป็นคนที่เป็นแฟนคลับ Pegasus Turbo มาตลอดค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเนนะจบมาราธอนแรกกับ
เออ
Pegasus Turbo หนึ่ง
เออใช่
พอออก Pegasus Turbo มาเนก็คือจะกรี๊ดเลย
นี่ตัวจริงตัวจริง
แล้วก็ชอบ
เออ
Design แถบของเขา แล้วมันก็
ครับ
feeling ของการย้อนยุคอะไรต่างๆนะคะ ทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเจ๋งมากๆเลยอ่ะ
เออสำหรับ Pegasus Plus Pegasus Plus นะครับไม่ใช่ Pegasus Turbo จะหลุดเทอร์โบต่อสำหรับ Pegasus Plus มาในราคา หกพันหกร้อย บาทคุณได้ว่าไงราคา
ทุกคนราคาเท่าเดิมตั้งแต่รุ่นหนึ่ง
เท่าเดิม
คุณพระ
เท่าเดิม แล้วก็มากับสีของผู้ชายนะครับจะมีสีออกน้ำเงินเนาะแล้วก็เป็นแถบสีส้มสวยมากๆเลยนะอันนี้เนี่ยชอบมากๆเลยนะครับตอนแรกลุ้นอยู่ว่าจะได้สีสีน้ำเงินตัดส้มนี้หรือเปล่านะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับเพิ่งวางขาย นะฮะสำหรับสีเทาแล้วก็ตัดชมพูซึ่งเป็น original นะสี
อืม
original ของเขาเลยเนาะตัวนี้
ตัวโอ จี เป็นสีนี้
ตัว จี ตอนตัวแรกของรุ่นหนึ่งอ่ะเป็นสีนี้มันก็เลยออกแนว nostalgic นิดๆแบบ
อ่า
ย้อนยุคแบบทำให้เราโหยหาอดีตกันนิดๆนะครับสำหรับสีถัดมาจะเป็นสีนกแก้วนะครับ <laughs> สีเขียวฟ้าแล้วก็ตัดด้วยสีส้มเนาะแล้ว swoosh สีดำนะครับแล้วก็จะมีสีดำอ่าสีดำนี่ก็คือคลาสสิกเลยเหมือนกับเออเหมือนกับจะต้องมีทุกรุ่นเลยเนาะเปกาซัสเนี่ยจะต้องมีสีดำขาวหรือไม่ก็สีดำล้วนนะครับสำหรับช่องทางการซื้อ
ไปที่ Nike App หรือว่า Nike dot com ค่ะ แล้วก็ยังมีที่
อืม
Nike Shop ทุกสาขาเลย
ใช่สีนี้เพิ่งเข้านะครับเราก็ดองการ review นี้เอาไว้นานมากประมาณสิบวันใช่ไหมเพื่อที่จะรอให้สีนี้เข้านะครับในวันนี้เข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
review ก่อนเดี๋ยวไม่มีขายเดี๋ยวจะเซ็งกันใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยสีนี้มีขายแล้วนะ
อืม มีขายแล้ว แล้วก็ไปทดลองกันได้เลยนะคะ
อ่า
ที่ Nike Shop เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
คุณสามารถไปลองวิ่งจริงๆได้เลยนะ
ใช่ใช่จริงๆอยากให้ไปลองจริงๆอยากให้ไปลองทุกๆคู่นะครับเออแล้วจะไปลองคู่อื่นด้วยก็ได้เนาะอ่าแล้วก็เรื่องไซส์คิดว่า
เออ
ตรงไหมตรงไซส์
ตรง ตรงเลยค่ะ
ตรงกับคู่อื่นๆเนาะ true to size นะครับโอเคสำหรับ Pegasus Plus ในวันนี้เรา review กันเพียงเท่านี้นะครับหลังการใช้งาน ห้าสิบ กิโลเมตรทั้งผมแล้วก็ครูเนนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย